เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่รายงานออกมาเมื่อคืนนี้ค่อนข้างอ่อนแอกว่าที่คาดทั้งในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งที่ ขยายตัวเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าประมาณการครั้งก่อนที่ระดับประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่น ราย มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงประมาณ สี่พัน ราย ก็ทำให้ดูเหมือนว่าตลาดอาจจะคลายความกังวลในเรื่องเฟด จะชะลอมาตรการ คิว อี ลงไปในช่วงสั้นๆ แล้วก็เป็นแรงหนุนให้ในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมา โดยเฉพาะ ในส่วนของตลาดภูมิภาคเองเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็บวกขึ้นไปราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน ราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวพุ่งขึ้น แล้วก็แนวโน้มจะผ่านระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ มีโอกาสจะไปต่อถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญได้ ทั้งนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของ ประเด็นเกี่ยวกับ คิว อี แล้วเนี่ย ตัวแรงซื้อที่มีเข้ามาในส่วนของตลาดเอเชียเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนุนในช่วงสั้นๆ หลังจากที่สภาทองคำโลกมีการคาดการณ์ว่า ทองคำ ในส่วนของอุปสงค์ทองคำจากเอเชียในไตรมาสสองเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงการที่ อี ที เอฟ ทองคำขนาดใหญ่อย่าง เอส พี อาร์ Gold Trust ในช่วงนี้ก็มีการชะลอการปรับสถานะการขายทองคำออกมา ดังนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำมีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อในช่วงสั้น แต่ยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐกันต่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกในคืนนี้รวมถึง ตัวเลขในส่วนของรายได้ส่วนบุคคล แล้วก็การใช้จ่ายส่วนบุคคล ว่าจะสนับสนุนในเรื่องของ ความกังวลที่ลดลงเกี่ยวกับมาตรการ คิว อี หรือไม่ สำหรับ ในส่วนของตัว Gold Future เองเนี่ยแนวโน้มก็คงจะแกว่งตัวขึ้นตามไปยังเป้าหมายที่ระดับ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาท แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าอีกครั้ง ดังนั้นอาจจะทำให้การปรับขึ้นอาจจะชะลอแถวๆ สองหมื่นห้าร้อย บาทก่อน แนะนำให้เก็งกำไรลองตัว จี เอฟ เอ็ม สิบสาม ได้โดยแต่ขาดทุนต่ำกว่าระดับ สองหมื่นสองร้อย บาท ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองเนี่ยมองแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวขึ้นก่อนตามทิศทางของ ตลาดหุ้นภูมิภาคที่ ปรับเปิดบวกขึ้นตามกัน แต่ว่า มองว่าอาจจะไปติดแถวๆ หนึ่งพันห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกสิบ จุด เนื่องจากแรงกดดันในส่วนของการขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้น แล้วก็ การกลับมาขายใน Safety Index Future เมื่อวานกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สัญญา นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นในเรื่องของ การเมืองที่คงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ ดังนั้นมองว่าจังหวะที่ดีดตัวขึ้นไปแต่ไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกสิบ จุดสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม ก็ให้เข้าไปเปิดสถานะ short เพื่อรอทำกำไรในช่วงที่อ่อนตัวลงมาอีกครั้ง สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยมองว่ายังไม่น่าจะแกว่งตัวไปไหนได้ไกลแม้ว่า เห็นราคาน้ำมันดิบ Brent ดีดกลับขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งร้อยสอง เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้ง หลังจากที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงแล้วก็เป็นแรงหนุนต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์แต่ว่าความกังวลต่อภาพรวมเศรษฐกิจในยูโรโซนที่อาจจะชะลอตัวต่อเนื่องแล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ เมื่อคืนนี้ที่มีการรายงานออกมาจาก อี ไอ เอ เนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า สาม ล้านบาร์เรลก็คงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ ก็คงจะต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในแถบยูโรโซนด้วยในช่วงบ่ายที่จะมีการรายงาน ตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ในส่วนของอัตราการว่างงานที่ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นไปที่ระดับ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนมองว่าถ้ามีการดีดตัวกลับขึ้นไปเหนือระดับ สามพันหนึ่งร้อย บาทแต่ว่ายังไม่ผ่านระดับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทในส่วนของ บี อาร์ เอ็ม สิบสาม ยังให้เน้นเป็นการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short ส่วน ยู เอส ดี Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะพักตัวลง แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดหลังจากที่ ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แล้วก็เห็นในส่วนของค่าเงินบาทเช้านี้เนี่ยแข็งค่ากลับมา แถวระดับ สามสิบจุดศูนย์เก้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้ามองในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ออกมาค่อนข้างมากในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็ ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future รวมถึงในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานนี้ที่ขายออกมามากกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทก็มองว่ายังจำกัดในส่วนของการ พักตัวลงมาของ ยู เอส ดี เอ็ม สิบสาม ในวันนี้ แนะนำสถานะรองยังให้ถือต่อได้ถ้ายังไม่หลุดระดับ สามสิบจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าหลุดลงไปก็คงต้องปิดสถานะแล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short อีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ